สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูนะฮะวิธีนะครับอัดจาระบีนะครับของปั๊มหอยโข่งนะฮะนี่ครับก็ตุ้ยนะฮะ จาระบุยนะฮะมานะครับแล้วก็อัดเข้าไปในร่องนะฮะนี่ก่อนอื่นก็ต้องอัดลงเข้าไปก่อนนะครับอัดไปปะโป๊ะโป๊ะโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะแบบนี้เลยนะฮะอัดเข้าไปในร่องฮะเราตะแคงครับตะแคงครับ อัดเข้าไปอีกฮะบุเข้าไปนะฮะแบบนี้เลยนะฮะอัดเข้าไปอีกฮะเอาอีกเอาอีกอึดบุเข้ามานะฮะ นี่นะฮะมันจะมีข้างในจะมีลูกปืน2ตลับนะครับ3ตลับสิฮะเป็นบ่าอีกตลับหนึ่งนะครับเพื่อให้ปั๊มหอยโข่งทำงานได้ลื่นไหลนะฮะเราต้องอัดจาระบีเข้าไปนะฮะบุบุแบบนี้เลยนะฮะอัดเยิ้มๆนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ อัดเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะบุบุปะปะอย่างนี้เลยแน่นๆนะฮะแน่นๆหน่วงๆเลยนะฮะอัดเข้าไปแบบ นะยัดเข้าไปนะฮะมือก็อาจจะตุ้ยๆเปื้อนๆหน่อยนะฮะนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะนี่ตะแคงครับอึด อึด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  อัดเข้าไปนะฮะ นี่อัดเข้าลงไปในรูนะครับนี่ตุ้ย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 เข้าไปนะฮะ นี่ตะแคงครับเดี๋ยวเปิดอีกฟากหนึ่งครับเปิดอีกฟากหนึ่ง เปิดอีกฟากหนึ่งก่อนปึ๊บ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  เปิดยังฮะ นี่เดี๋ยวเปิดอีกฟากหนึ่งฮะ อึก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 นะขันออกนะครับ บึบบับบึบบับแบบนี้เลยนะครับ ก็ ขันออกไปอีกตัวหนึ่งนะฮะมันมีอยู่ประมาณ4ตัวหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะ ก็ขันออกครับ ทำการขันอย่างรวดเร็วนะฮะยึกยึกยักยักนะฮะแล้วก็กลับทางนะฮะแคะแคะมันก่อนแคะฝาครอบนะฮะฝาครอบลูกปืนออกก่อนนะฮะบึกบึกโอ้ต้องกระแทกครับปั๊บแล้วก็จับมันพลิกคว่ำนะครับมาอีกทางหนึ่ง อัดได้ไหมพลิกคว่ำสิมันอัดอย่างนี้ขยัดได้นะโธ่ไอ้หนูนะฮะ ไปอีกทางหนึ่งฮะ พลิกคว่ำไปอีกทาง ดึงกระแทกออกมาอีก ดึงมาดิดึงออกมาอัดเข้าไปนะฮะอัดเข้าไปแน่นๆนะครับจาระบีเงี้ยอันนี้เป็นจาระบีดีหน่อยนะจะเป็นจาระบีสายไหมเนี่ยโอ้ยยืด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 เหนียวเหนียวเลยแหละนะอันนี้เป็นจาระบีโอเคหน่อยนะเป็นเกรดพรีเมียมทุยนะครับ ก็เกรดที่ใช้ทั่วไปแหละครับก็อัดแบบนี้เลยนะครับ อัดเข้าไปนะตุ้ยตุ้ยตุ้ยอย่างนี้เลยนะฮะเรามาเล่นจาระบีกันวันนี้ตุ้ยตุ้ยเข้าไป นะครับ นี่อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดมันแน่นๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ยกลับมาอัดใหม่เนี่ยยากครับต้องอัดแน่นตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะถ้าเราอัดไม่แน่นตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะยากในการทำงานของเรานะฮะของปั๊มหอยโข่งด้วยนะฮะมันจะไม่ลื่นไหลนะครับ นี่ฮะแทกลงไปอีกฮะบุเข้าไป บุเข้าไป โอ้ยไม่ลงร่องเอาจัดดีๆจัดดีๆ บุเข้าไปนะอึบอึบลงไปแล้วนะฮะ เห็นอาจจะงงลงง่ายมากนะครับแต่ว่ามันจะมีฝาปิดครอบอีกทีหนึ่งนะครับฝาครอบลูกปืนอีกทีหนึ่ง อันนี้เก็บจารบีก่อนนะฮะ ยังใช้ได้อยู่นะนี่มีการถูนี่คล่องมือซะด้วยยิกยิกยิกยักนะฮะคุ้นๆไหมฮะคุ้นๆเลยตอนเช้าๆในขนาดนี้เลยไม่ใช่นะฮะ นี่ครับก็ ปิดใส่ประเก็นครับ ใส่ประเก็นลงไปอึบอึบอัพอึบอัพ ปึ๊บปึ๊บฝาปิดนะฮะ มีประเก็น2ตัวป่ะเนี่ย ใส่ตัวเดียวก็พอมั้ง นี่ฝาปิดมีน็อต4ตัวเนาะปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็ใส่ ออกซะ ออกได้ไหมอ่ะ ขันได้ไหมเนี่ย ไม่ตรงรูอีกไม่ดูแต่แรกอ่ะโธ่ ดูว่าประเก็นไม่ตรงยังตรงมันจะจัดได้ไงเอาออกซะวันนี้ประเก็นตัวนึงแล้วข้างในอ่ะ ตรงรูไหมที่นี่ตรงนะฮะขันนะครับ ขันให้มันเรียบร้อยนะทั้ง4ตัวนะครับขันให้มันแน่นนะครับ โอ้แจ๋วเลยนะฮะ ขันให้มันแน่นทุกตัวนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการอัดจารบีครับโอเคฮะสวัสดีครับ